สวัสดีครับ ใน EP นี้นะครับเราก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ในเรื่องของทฤษฎี DME STEM นะครับเสียงในงานภาพยนตร์ ในวันนี้ก็จะเข้าในเรื่องของ Effect แล้วนะครับ และ Effect นั้นจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันได้เลยครับ Effect นะครับหรือเสียงประกอบนั้นก็จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ อีกเยอะแยะเลยนะครับ ข้อดีนะครับของการใช้ Effect เนี่ยในการที่เราเอามาใช้ประกอบภาพยนตร์นะครับ หรือว่าสื่อวิดีโอต่างๆนะครับ จะทำให้งานนั้นๆนะครับ มีความสมจริงมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเสียงเดินเสียงฝีเท้าอย่างเงี้ยนะครับ ตอนที่เราเดินอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยแต่ไม่ปรากฏเสียงฝีเท้าขึ้นมา มันก็อาจจะทำให้ภาพยนตร์มีความไม่สมจริงเกิดขึ้นก็ได้นะครับ หรือฉากที่เรายิงปืนนะครับ เรากดลั่นไกไปเนี่ยแต่เสียงปืนออกมาไม่เพราะนะครับ หรือว่าอัดออกมาแล้วเสียงมันดังเกินไปแตกเกินไป เราอาจจะต้องใช้เสียง Sound Effect อื่นๆนะครับที่เราไปดาวน์โหลดมานะครับ แล้วเราก็เอามาปรับแต่งให้มันมีความสมจริงมากขึ้นนั่นเองนะครับ Sound Effect นั้นเราสามารถออกแบบความคิดสร้างสรรค์ลงไปได้ ยกตัวอย่างพวกเสียงที่ไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เช่นพวกก็อดซิลล่าใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมีการดีไซน์ว่าเสียงก็อดซิลล่านั้นเวลาคำรามเนี่ยจะต้องเอาเสียงอะไรมาผสมกันบ้างนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับเสียง Sound Effect นั้นยังสร้างประสบการณ์ร่วม และดึงดูดความสนใจให้กับผู้ชมได้ด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ Effect เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มได้ดังต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือเสียง Sound Effect หรือเสียงประกอบนะครับ โดยที่ Sound Effect นั้นก็คือเสียงจริงนั่นเองที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนักแสดงนะครับ เช่น เสียงฝีเท้า เสียงขยับเสื้อผ้า เสียงที่เราควบม้า เสียงฝีเท้าของม้า เสียงปืน เสียงปิดรถยนต์ เสียงระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือทำให้ภาพยนตร์นั้นมีความสมจริงมากขึ้น และเชื่อในสิ่งที่เราเห็นในภาพยนตร์มากขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับ ในส่วนที่ 2 นี้ก็คือ เสียง Foley หรือในบางที่อาจจะเรียกว่า Foley มันก็คือเสียงประกอบที่บันทึกขึ้นใหม่ในสตูดิโอนะครับ หรือว่าเราอาจจะเรียกว่า Foley Stage ก็ได้นะครับ โดยขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการทำ post production โดยที่เราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาสร้างเสียงขึ้นมาเลียนแบบเสียงให้มันมีความสมจริงกับเสียงนั้นมากที่สุดนั่นเองนะครับ โดยที่คนที่ทำหน้าที่เหล่านั้นนะครับ ก็จะเรียกว่า Foley Artist นะครับ บางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ ผมก็มีตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ลองไปดูกันได้เลยครับ ต่อมาในส่วนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Sound Design นะครับ Sound Design ต่างจาก Sound Effect ตรงที่เสียง Sound Design เนี่ยมันจะเป็นการที่เราเนี่ยต้องออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าเสียงเหล่านั้นน่ะมันไม่มีอยู่บนโลกใบนี้จริงนะครับ เช่นเสียงดาบเลเซอร์ของ Star Wars เสียง UFO กำลังเคลื่อนที่นะฮะเสียงของเอเลี่ยน เสียงของ Godzilla
เสียงของสัตว์ต่างๆ เวลาที่มีภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสัตว์เวลาพูดอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องดีไซน์เสียงคนพูดเนี่ยดัดแปลงมันให้เป็นเสียงที่มันเล็กลงมากขึ้น ให้เหมาะกับเสียงสัตว์อะไรต่างๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ
ซึ่งเราอาจจะใช้ MIDI หรือ Music Instrument Digital Interface นะครับมาใช้ หรืออาจจะเป็น Synthesizer เครื่องดนตรีสังเคราะห์ต่างๆนะครับ มาออกแบบ Sound Design พวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Effect นั้นนะครับ เราก็จะมีเสียงที่เป็นเสียง Ambient หรือเสียงบรรยากาศต่างๆนะครับที่เราไปบันทึกเสียงมา หรืออาจจะดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นเสียง Ambient ในรูปแบบต่างๆ เช่นเสียง Crowd นะครับ จะเป็นเสียง Ambient ของกลุ่มผู้คนนะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่า Vola Group ก็ได้นะครับ แล้วก็เสียงที่เป็น Room Tone หรือเสียงที่อยู่ในสภาพห้องแบบต่างๆ นั่นเองนะครับ เวลาที่เรา call เสียงบรรยากาศเหล่านี้ลงไปเนี่ย มันก็จะเสริมทำให้ภาพยนตร์ของเรานั้นสมจริงมากขึ้น และผู้ชมเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ร่วมในภาพยนตร์นั้นๆ มากขึ้นนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดขององค์ประกอบของเสียงในงานภาพยนตร์นะครับ หรือ DME STEM หวังว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะมีความเข้าใจในงานเสียงในภาพยนตร์มากขึ้นนั่นเองครับ